คำเตือน คลิปนี้ไม่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเกม ไม่มีสาระอะไรแค่คนเหงา3คนคุยกันนะครับ ถ้าไม่เหมาะสมประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ SarayUXQ Gaming หรือมิสเตอร์คิวนะครับ
อ๋อ ฮะ
แล้วมีเพื่อนผมว่าวันนี้เราจะเล่นไปคุยไปครับ เราจะมากินข้าวแบบแซ่บๆกันเถอะ
แซ่บแซ่บ
แมนแซ่บๆดูไปกินข้าวไปครับแซ่บๆร้านของเราจะชื่อว่าอินเตอร์ อะไรดีวะ
อินเตอร์คาเฟ่อยู่อะ
เอาวะเอา อินเตอร์คำ <laughs> คำที่แปลว่ามา คำที่แปลว่ามามันเขียนตัวไหนวะ <laughs> กูเขียนแต่ UM เป็นน่ะ <laughs> คำ
CUM CUMMA หรือเปล่า
นี่อินเตอร์คำเนี่ย
โอ้
โอ้หมุนติวติว
โอ้ยเอ้ย
ติวติว
ติ้วๆอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยกูเขียนแต่คำแบบนี้เป็นนะ
อ๋อนี่มาแล้ว
ยับยับ
อินเตอร์อินเตอร์คอม
แก๊กคูดีกว่าอินเตอร์แก๊กคูคาเฟ่ไอ้เหี้ยเท่แล้วเว้ย
อ๋อไอร้านเกมใช่ปะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
นี่ไง internet cafe simulator 2 เฮ้ยมันมีภาคสองแล้วเหรอ
เรา ใช่ เราจะเล่นแบบไม่มี status ด้วยความง่ายของเกมนะครับ EP นี้อาจจะเรียกเปลี่ยนหน่อยนะครับ
แน่นอน
อาจจะฉีกหน่อยนะ เพราะผมจะเล่นแบบเล่นไปคุยไป สัมภาษณ์ปัญหาชีวิต มาแล้วครับเรามาในเกมแล้วครับ เอาโจ้เมียจ๋าผัวมาแล้ว fuck you man
เหี้ยยังเนี่ย
<laughs>
แอนด่าเมียตัวเอง
อย่างแรก เราต้องไปร้านเกมเมียมีเมียพี่ต้องมา ถ้าเมียไม่มาก็ต้องบ่เมียไม่มีโยโย โคตรคลีนเลยครับ
มึงก็สีมวนอยู่ผู้เดียวเนาะ
แมนมันคนเดียวไง กินเขาแซ่บๆ <laughs> เป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับคุณข้าวโพดครับกินข้าววันแรก <laughs> กินข้าววันแรกปิดเทอมวันแรกเหี้ยกินข้าววันแรก
กินข้าววันแรก
กินเขาวันแรก
อ๋อ วันแรกที่ผมกินข้าวได้
แสดงว่า
ยังกินไม่ได้เลย
แสดงว่าการมึงกินเขามือแรกมือนี้มือแรกแสดงว่าตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มึงไม่ได้กินเขา แต่ออกจากท้องพ่อท้องแม่มาไม่ได้กินเขาเลยที ว้า
เอ้าไม่ได้กินเขานะครับกินนม
คืออยู่ ก็หูอยู่ว่ากินนมแต่มึงอยู่แดงในว่าเขาก็ว่ากิน
<laughs>
กินผักกินหญ้ากินยุ่ง
เออว่ะ
จากแรกก็ซื้อกระเป๋า
ไปแบบ กินผักกินหญ้าไป
กินผักกินเนี่ย
อืม
กินของมือแรกแซ่บๆ
อ๋อบ่เคยกินได้กินแต่ผัก
กินได้ปะ
โอ้ เดี๋ยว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  จอคอมมาเนี่ย
ไม่ครับจอ
ฮะ
ครับซื้อจอเยอะ กระดานนี้เราซื้อ
โอ้ จอเมา โอ้
เมาส์ที่แปลว่าหนู น้องหนูน้องหนูของพี่
เมาอันนะ
เมาที่แปลว่าปากเนี่ย
เมา
หรือเหล้า
แปลว่าคุยตัวเมา
เมาแปลว่าคุยตอนนี้เราจัดร้าน เราจะไม่บรรยายครับเราจะฟังเสียงคนคุยกันครับอย่างเดียวครับ
เอา
EP นี้เน้นออกทะเลครับไม่เน้นเสร็จ
จะบอกนะว่ามึงอัดอยู่อ่ะ
แม่นแล้ว เน้นออกทะเล
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs>
อัดก็บ่บอกบ่คุย
เอาบอกแล้วนี่จะมาฟังเอง
โอ้อายผมสิบอกว่ามันเปิดคลิปอลังการมากเลยนะ
โอ้กูเปิดคลิปเสียง
เอาแสดงที่มันบอกว่าหันก็คือมันเปิดคลิปมันบ่
เออ
แม่นแล้ว
โอ้
ว่าหันผมสิลบคำหยาบผมบ่ เอาเป็นหยัง
โอ้จังไรเนี่ยมาที่เนี่ย
เอาเป็นหยัง
เอาจบสเต็ปเรา จะเล่นคือ
เออ ไอเห็นนั่น
โอ้
ยังไง
คิว
ยังไง
ไอเห็นใน เห็นโต๊ะแบบนี้กูนึกถึงกูสมัยก่อนเลย สมัยก่อนเขากูกับโต๊ะไม่แบบนี้แหละโต๊ะไม่แบบเออแบบนี้แหละ
ไอ้ ข่อยเอาเก็บโตมาไอ้เหี้ยไม่กูต้องได้เซ็ตไหมไอ้สัส เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใช่เลยครับคอมเครื่องแรกที่บ้านกูอย่างนี้เลย
อย่างแรกต้องซื้อจอมีคอมไม่มีจอมันบอเต้ อ๋อไอ้ยาคัดเอาไม่ได้เอาคืน
เอา เรา
ไม่ได้เอาคัด
เท่มันเล่นบ่ได้
เอาในกระเป๋ามึงคือหยัง
ไม่ได้เอาคัดเอาคืน
ในกระเป๋ามึงคือหยัง
ยัง
เห็นมึงหยิบจอแก้วมาอยู่เลย
ลืมกู
เออ
ฮะจอแก้ว
เออ จอแก้วมันนะ
O L O L D อ่ะก็จอกระปุกเลย
เคยเห็นแต่จอตู้กับแต่เป็นจอคอมสมัยก่อนมันเป็นจอตู้แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นจอแบน ทีวีก็ได้เพราะว่าลักษณะมันขายทีวี
จอตู้
คล้ายๆแบบทีวีสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อ
จอตู้
เออนั่นแหละเรียกว่าจอตู้
จอตู้คือข้วยตู้ว่ะคล้ายๆข้วยตู้ว่ะ <laughs> อ๋อจอตู้คล้ายๆ
โอ้ย ไปเล่นบังคุณไป โอ้ย ไปเล่นบังได้ก็ได้ไป ไป
ออกเสียงจากไมโทรเป็นไมเอกเลยมั้ย
เหี้ยเอ้ย เสียสมาธิชิบหายคุย
ออกเสียงจากไมโทรเป็นไมเอกได้บ่ตู้อะ
ไม่โทษไม่อีก <laughs>
เออ บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยวเด้อ
ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ
เกมมากกับตัวไผตัวมันเด้อบ่เกี่ยวเด้อ
ตัดออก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 
บ่ต้องตัดออกมึงลงจังซั่นล่ะบ่ต้องตัดออก
มันจากสันละ
บ่ต้อง
เขาเล่น
โอ้ชิบหาย
ตัดออก
เขา
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
ชิบหาย
ไม่ใช่มึงคนแรกเพื่อนไม่ใช่มึงคนแรกที่เล่นเพื่อน
เอ้ย <laughs> โอ้ยชิบหายแล้วอย่า
ไม่ต้องกลัวครับสุดท้าย้
โอ
เราก็เกมไปด้วยกัน
เอาอีหลีป่ะ
กู ไม่ได้กูมัวแต่คุยกูไม่ได้อธิบายให้คนดูเลยว่ากำลังทำอะไรตอนนี้เรากำลังโหลดนะครับเราจะจ้างลูกค้ามานะครับ เอ้ยจ้างพนักงานไอ้เหี้ยจ้างลูกค้า
เล่นเกาะทะเล
เออจอคอมกับเปรี้ยวดีเนาะ เออเราเขาแอมยังกันนะซื้อเกมวะหรือว่าอีหยัง
ไอ้เนี่ยไม่ใช่อเมซอนนะอัลบอซอน
เอามาก่อน
อเมซอน
คู่แข่งคู่แข่งหรือรุ่นน้องอเมซอน
อัลบอซอน
เขาคืองามแต่ว่าโอ้
ไงจะชิกกระดูดไอ้เหี้ยมึง
บอแมนบอแมนบอแมน
ไอ้เหี้ยไม่อ๋อกูว่าอยู่ทำไมลูกค้าไม่มากูไม่ได้เปิดร้านนี่เอง
มึงเปิดนะมึงเปิดแค่ประตูอะ
อย่างเงี้ย
บัก บัก บักโง่
โอ้โหโอ้ย มลพิษทางหู หูและตา
อากาศ
นี่อยู่ไหมมันตัดให้
กูไม่ตัด กูเต็มหูกูเลย
ก็นี่กู set volume ให้มันตัดซื่อๆเด้แต่กูบ่ set volume ให้มันตัดนะ
ไอ้เหี้ยไป รวมพลมลพิษทางแสง
ทางเสียง
ทางแสง
ทางแสงแมวตี บอกเล่น เหี้ยเอ้ย
โอ้
ดู
มลพิษทางเสียง
แสงสุดท้าย ทั้งเสียววะ
เสีย
กำลังสิเล่นมุกเปลี่ยนจากงองูเป็นวอแหวนดีบ่
เป็นวุกบ่จากวุกเป็นวุกบ่
บุ๊ก
เป็นตอนเป็นตอนเลย
เป็นต้นเป็นต้น
เป็นต้นอีหยังเนาะ เออ ขอนี่ครับคลิปนี้จะไม่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเกมนะครับเพราะเกมเดี๋ยวทำแยกอีกทีอันนี้เรามาคุยแก้เหงาเฉยๆเพราะผมเหงาไม่มีอย่างเฮ็ด <laughs> ในเรื่องเกมอีกทีเดี๋ยวผมสร้าง save ใหม่ให้ <laughs> อันนี้แค่เอาเป็น background wallpaper เฉยๆ ปกติโดนแต่เล่นกับใจมันบ่
เพื่อ
อ๋อ
เขาไม่เล่นด้วยนี่
รีบขึ้นมาขึ้นอู้สองวะ เขาไม่เล่นด้วยก็เล่นเขาดี
โอ้ย หวานเจี๊ยบบอกเลย
เขาที่เป็นควายอ่ะหมอ
เฮ้ยโคตรเหมือน โคตรเหมือนเลย
ครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพามาเล่นแบบชิวๆครับไอ้นี้มาฟังคนเหงาคุยกันสื่อๆเด้อครับ
ว้า
บาย